พี่น้องมาจอบไฟเฮียนนี่
ไม่ยอมหมาใส่ปากกระป๋องเลยละเจ้า
อีหยังอ่ะกินไปเขา
โอ้ยเห็นแต่ห้อยสร้างแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
มีติสร้างอ้ายมื้อนี้อยู่ไสอยู่ยโสเด้บ่ได้อยู่สุรินทร์
เออสุรินทร์ก็มีสร้างคือกันนั่นล่ะ
เอ้า เอ้าเสียงคือจั่งเสียงไอ้มอดแท้ อุ๋งอิ๋งถึงเทคซาวไปพะเยโกเจ้าคือบ่ไปถ่าย
เขาเสกแล้วบ่
บ่แม่นขึ้นฮ้านแล้วติไปเบิ่งกันนะ
บ่มีดอกเขาสิเล่นบ่แห้งแล้วเจ้าก็ได้
นะพี่น้อง เดี๋ยวอีกดไม่เฮ็ดหยังไม่ไปเฮ็ดหยังอะ ฤาษีเฮ็ดหยัง วุ่นวายอีหยังก่อน
เขามีแฟนแล้ว
ฮะ เขายังเกาะ
เขามีแฟนแล้ว
มีแฟนก็สร้างเขาบ่ได้หักคาไว้ เออมีแฟนซื่อๆบ่ได้แต่งงานแหม
เออมักเขาแหม่
เออบ่ได้มักแฟนเขาแหม
ขอกอดได้ป่ะที่หนึ่ง
พ่อปู่ก็รอขายของดีดีดอกสูกูศูนย์
ขอกอดก่อนทีหนึ่ง
เคลียร์ก่อน
โอ้ยจะว่าลูกไผ่ทอหน้าแม่นก็เขาอีก เออหน้าแม่นก็เขาอีกโตบักใหญ่หนึ่ง ลาเอาโลดลูกมันแบกเสาขอบเขาเก่ง
แมน
ช่วงนี้เขาขึ้นเหล้าตัวช่วงนี้เขาเกี่ยว
เขาลูกสีเขาขาย
เออ
แบกเขาไม่ยากไปขาย
แบกเขาไม่ยาไปขายบ่ลักเครื่องสำอางไม่ยาไปขายในวง
หัวมันขาวหมดเลย
ปกติรองพื้นขวดละ200มันบ่เอาไปขายในวงขวดละ100
บ่หยอก
บ่ได้เว้าหยอกเลยอีกดไม่เอาอีหลี อีกดอีหลีกดเลขออกตัวนี้ นี่ เมื่อกี้เลขแล้วเนี่ย
รถตู้ผู้ใด
รถตู้อุ๋งอิ๋ง
ไปล้างมาล้างพร้อมกันนี่
ออกอีหยังอ่ะ
6663กับ51 51 5163นี่แหละ5136163นี่แหละ กดซื้อน้ำเลี้ยงเนี่ยสักแก้วหนึ่ง งั้นกูซื้อเครื่องสำอางเบิดแล้วกด ส่วนนี้เราต้องอาศัยลูกใส่เต้าเด้
ขอบคุณพ่อท็อปนะครับผมพ่อท็อปที่เลี้ยงกาแฟนะครับ
กาแฟกับมืออื่นผุนดอกว่าแม่นย้ำนี่ย้ำนี่กินน้ำโคก เอาไปท้ายอุ๋งอิงก่อน วันนี้หัวหน้าโจประมาณดิแม่เอาน้ำให้หนูหน่อยน้ำบัดลมน้องกดรังสีมันจ่าย
เอา
แองจี้ขอสักชุดหน่อยได้ไหมอ่ะ
ให้ฉันลองก่อน
เอาชุดนี้เลยพี่เปาเอาชุดนี้ดีแล้ว
อุ๋งเอง
โอ้ยตัวนี้ใส่ได้
อุ๋งเองเปลี่ยนอุ๋งเองเปลี่ยนกันนี่แม่ เสื้อมากระแลง
มันนี่หดใช่ไหม
ได้ปะ
โอ้ยแองจี้อย่าไประเบิดชุดใส่บ่ได้ก็อย่าฝืนหลายเถาะ
บ่ได้มันต้อง
เออ
อุ้ยบ่ได้พี่จี้ใส่ได้จังไหนแล้วนี่
เดี๋ยว
ผู้ที่เอามาให้นี่
ใส่คือของลองอยู่
อุ้ยอุ๋งอิงพี่ใส่ได้แท้เลยน่ะชุดนั้นน่ะ
อุ้ยเปล่า
อุ๋งอิงพี่ต้องใส่ได้แน่เลยชุดนั้นน่ะสวยมากเลยนั่น นั่นเนี่ยชุดเนี้ย
พี่จี้นั่นลดหุ่นเนี่ยนะมัน
อ๋อ ผิดตัวน้อย ผิดตัวน้อยละเด้
จากตัวน้อยใส่ได้โซซ้ำเฮียนซ้ำซ่านนี่
ตัวอยู่ละหูดบ่ได้อะ
<laughs> เออนั่นแรงมาก
อุ้ย
ตัวน้อยอยู่หลาหุ่นบ่ได้อันนี้แรงกว่า
อุ้ยแรงมากเลยอะ
เออ
ไม่แต่มาสุกก็ได้นะ
พี่เองกี้ไม่
อะไรคือสุกเหรอ
ของน้อง
พี่อั่งเปาไปใส่ขึ้นโชว์ป่ะจ้า
อุ้ยพี่ใส่บ่ได้พี่ติดขี้โพ
ของน้อง
อุ้ยแต่ที่มีตัวใหญ่ๆเนาะให้ปรากฏใส่คือฤาษีเนาะช่วงฤาษีแปลงกายนะ มีตัวใหญ่บ่แองจี้
มีเลย
เดี๋ยวเอิ้นพี่กดมานี่นะ
โอเค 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 กด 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 อุ๋งอิงเอิญ อุ๋งอิงมีแนวจะให้เร็วๆ อุ๋งอิงมีแนวให้เร็วๆด่วนเลยแลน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 ลมอย่าลมอย่าลุกแลนมาทางพี่ ย่ากด ฮะ นู่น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 อุ๋งอิงบอกว่าเรียกพี่กดให้หน่อยไปเอายังเกาะ
ลิฟต์ขึ้นเดี๋ยวไปเอาลิฟต์ขึ้นก่อน แป๊บนึง
โอ้ยเนาะ ก็เลยต้องแลนไปเอาลิฟต์ขึ้นก่อน เร็วๆเด้อ เดี๋ยวเรามาเราไปเอาลิฟต์ขึ้นอยู่ แองจี้มันยังไม่ถึง แองจี้มันยังไม่ถึงคริสต์มาสเลย
ไอ้รู้สึกแปลกๆเลยล่ะ
นี่นี่กดมาเร็ว
เจ๊ขึ้นมาไม่ได้
เร็วเร็ว
มันใส่แต่ตะขาได้นี่ มันตัวน้อย
โกดมันมีหลายสูตรอยู่ในหุ่นเบิ่งแต่แองจี้ก็ยัง โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันหันใจว่าออก
เออจะเป็นระเบิดชุดเนาะสูแต่เรียกโตนชุดให้ ป้าดพูดเพื่อเอาให้คือสิดีอุ้ยคือว้ายว่าไม่แตกแล้วบ่อุ้งอิง อุ้งอิงว่าไม่ซีบแตกแล้วตี
ได้ละดึง
ว่าจะดึงแห้งหลายเด้อล่ะใส่สิไหลลงหำ
มีงานเข่าแล้วบัดนี้
พี่มัดเป็นน้ำซุป
ตายแท้
เดี๋ยว
เอาออกซะเอาออกซะอุ้งอิงมันสิแตกเรียกโตนซีบ
ไม่ได้สมีอีเลียสุขความสามารถแล้วล่ะ
แม่บอกว่ายังไง
ใช้สุดได้แสงไอ้กดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ดอกพี่โกดพี่โกดตัวใหญ่โพด
พี่จะลดหุ่นอยู่
โค้ดขนาด
แม่แม่แม่อีกกดว่าจะลดหุ่น
โอ้ย
เวลาแดกข้าวจะได้สั่งพิเศษ
แม่ลิฟต์ขึ้นยัง เขาบอกว่าลิฟต์หน้าขึ้นเลยไม่มีเกียรติอันกรรมการจะขึ้นไปเปิดงานเถอะ
ขึ้นไปสิ
กรรมการบอกโอ้ยมันพยุด
ได้อยู่ได้แค่นี้
ใส่สุดได้แสงไอ้กดอัน
อุ้ยเอา
แดนเซอร์เรามีใครใส่ได้
อะไร
ใส่ได้
ใส่ได้
มีแต่ชุดสวยๆนะ
กดมึงคือขึ้นมึงเดี๋ยวกดสูตรนั่นกด เออนั่นสีเหลืองคือพาลือสีอยู่
ใส่ปะไปเลยเนี่ย
นี่
เอางั้นเลยเหรอ ชุดนี้ฉันลองแล้ว
แม่หนูใส่ได้
ได้
<laughs>
บอกพี่หมอน
มอส
เต็มแบบพี่ร้องแล้ว
พี่หมอนเบิ้งนี่
หมอนเอ็กกี้เปลี่ยนไป
บ่อีกดบ่อีกดใส่
พี่หมอนเบิ้งนี่ข้างหลังนี่
แม่ดูลูกสาวใส่ก่อนนี่นี่นี่ฤาษี
มอส
อีกดมาคือ อีกดคือสวยแท้
มันใหญ่แต่หางมัน
มันยังแต่หาโตมันน้อย
ไม่ได้ดอก
แต่ว่าสีแดงอันแดงดอกกุหลาบนะมันโลกห่างได้อยู่
อุ้ยสีแดงอันนั้นอะไรอะสีแดงข้างในนะ
สุ่มเหมือนกัน
ใส่เต็งหลา
กดสีแดงสีแดง นี่นี่นี่ กดสีแดงกด
แม่ FC มาให้
พี่หมอน ก็ใส่น้ำด้วยวันนี้อุ้งเอง
อุ้ยกดสีแดงกดสีแดงมีรุ่นกด
ไปละดอที่นี่
กดสีแดงมีรุ่น
ไปละดอ
โอ้ย
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
กดสีแดงมีรุ่นกด
โอ้ยชุดนี้คืองานแท้ละใส่ขึ้น
<laughs> อุงอิงชุดนี้สวยนะจริงอุงอิงชุดนี้สวย
หนูจะใส่กัน
ดอกกุหลาบจ้ะ
ไม่ถ้าหนูจะใส่พี่จะไม่ได้ใส่เพราะว่ามันจะระเบิดชุดเขา
<laughs>
อันนี้มันล็อกข้างได้ไงแม่เห็นไหม
สวยนะ
ล็อกข้างใส่ซิปข้างได้เวลา
สวยชุดนี้
อันนี้มันล็อก
รูดออก
บอพอนนใส่แต่ตะขา
สวย สวยชุดเนี่ยสวย
กด
ก่อนไม่ได้ใส่แต่ขา
กดกด
ขาเดียว
โอ้ย
ไม่ใช่ได้แต่ขาแหม
ถ้าขาเดียวก็เต็มชุดเขาละ
อ๋อแต่ว่ามันอันนี้ได้เดี๋ยวมันขามันยืด
ถ้าขาเดียวก็เต็มชุด
กดเพื่อจะไกลหัวกูหัวลายถ่อ
ไม่ได้ดอก
เบิดแล้วเบิดแล้วกดเบิดแล้วสุดท้าย
เสียใจนำเด้อใส่บ่ได้
แม่เวอร์ใส่ได้บ่
อุ้ยเวิร์ดมีเวอร์มีลุ้นอยู่นะ
ไม่ว่าใส่ได้
เพราะว่าไม่มีโลนขนาดว่ายังตัวใหญ่กว่าเราเลย
แต่ว่าอีบักโอ๊ตอาจจะใส่ได้อยู่
ผู้ใดบอกโอด
เวอร์สเตอร์รูด
เอาแล้วซื้อโอเตีย
ซื้อโอ๊ต
โอ้ย
บักโอด
บักโอ๊ต
โอด
โอ๊ตนดสะอาดแหมเวอร์สเตอร์รูดนี่แหม เอาตัวนี้สวยนะองค์หญิงเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้กูอยากจอยได้ว่ากูอยากใส่ได้ กดกูใส่บ่ได้ดอก
แต่งหน้าต่อก่อนท่านแล้วอยู่ไหน
ท้องกูใหญ่ปวดหน้าสัว
เนาะ ตีขี้โพ เอา
ไปกินนะกินยาคุ้มหน่อยโพด
แม่นก็อยากกินเนื้อคู่กันมากเลยบวม ฉันอยากมีนมแต่ว่ามันบ่ลงนมมันลงพุงกับ
อีปามแลนไปอย่างน้อยป่ะเนี่ย
มันโลกพุงกับโลกขากัน
ลงขา
โอ้
ยังว่า
ย เหตุการณ์แบบนี้ไม่กล้าขึ้น
มาแต่งหน้าต่อก่อน
ไม่น่าเกิดขึ้นกับกฎรังสีมันเลย
วันนี้
ปีนนี่เลยปีนเสาไฟ
ไม่เพราะว่า บ่ค่อยอ่ะ
ใส่น้ำสั่งไว้ให้ไปน้ำ
ปวด
กดน้ำสั่งไว้ไป
สั่งแล้วสั่งแล้ว
ไหนอ่ะ แม่ไหนน้ำหนูอยู่ไหน กดรังสีมันนะจ่าย โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะพี่น้องไปเสร็จผมขึ้นฉากไปขึ้นห้านก็นะครับ